สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลหลายแหล่งเลยครับ ทั้งข้อมูลภายในรายงานตลาดอย่างพวก Global Data Euromonitor ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์หนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี Nutrilite ครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันพาเราไปดูตั้งแต่แนวคิดหลักของแบรนด์เลย ไปจนถึงเรื่องต้นกำเนิด แล้วก็หัวใจสำคัญของเขาเลยก็ว่าได้ คือกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนใคร เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูว่าอะไรที่ทำให้ Nutrilite ยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็สร้างความแตกต่างได้ในตลาดที่แบบแข่งขันกันสูงมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นชื่อที่คุ้นหูจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะในไทย อย่างข้อมูลจาก Global Data ที่เราดูกันเนี่ย ก็บอกว่าNutrilite เป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งเลย ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไทย ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า หรือน่าจะขุดลึกไปดูเนี่ย คือปรัชญาพื้นฐานของเขาเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมก็สะดุดตากับปรัชญาที่ว่า ดีที่สุดจากธรรมชาติ ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์เหมือนกัน best of nature best of science เนี่ยฟังดูเรียบง่ายนะ แต่ก็เหมือนมีพลังบางอย่าง เดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย แนวคิดนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ แนวคิดนี้คือความพยายามที่จะเอาสองอย่างมารวมกัน คือดึงเอาศักยภาพที่ดีที่สุดจากพืชในธรรมชาติ มาเสริมด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่จุดที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักเลยก็คือเรื่อง traceability ค่ะ ความสามารถในการตรวจสอบย้อนกลับได้นี่แหละค่ะ เขาให้ความสำคัญกับการตามรอยได้ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในดินเลยนะ ไปจนถึงตัวผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ถึงมือเราเราท่านๆเนี่ยค่ะ
เรื่อง traceability หรือตรวจสอบย้อนกลับได้นี่น่าสนใจมากครับ ในยุคที่คนใส่ใจที่มาที่ไปของสิ่งที่กินมากขึ้นเนอะแล้วการตรวจสอบย้อนกลับได้ของ Nutrilite เนี่ยมันทำงานยังไงครับ คือมันเป็นแค่คำการตลาดสวยๆ หรือว่ามีกลไกจริง ๆ รองรับอยู่ครับ
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงจังมากกว่าแค่คำทางการตลาดนะคะ คือระบบนี้มันเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลละเอียดมากในทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่ระบุว่าปลูกที่แปลงไหน วันเก็บเกี่ยว รหัสวัตถุดิบแต่ละหลอดที่ใช้ผลิต ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยต้องเข้าถึงได้ตรวจสอบได้ทั้งภายในเอง แล้วก็อาจจะมีหน่วยงานภายนอกมาตรวจด้วย จุดประสงค์หลักเลยก็คือสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคแหละค่ะ เรื่องความบริสุทธิ์ ความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพของส่วนผสมจากธรรมชาติจริง ๆ ซึ่งในอุตสาหกรรมแบบเนี้ยที่ supply chain มันซับซ้อนมากๆ การทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าต้องลงทุนเยอะมากเลยนะคะ
เลยเรื่องฟาร์มออร์แกนิกนะครับ ข้อมูลจากทั้ง Global Data และ Euromonitor เนี่ยยืนยันเหมือนกันเลยว่า Nutrilite เป็นแบรนด์วิตามินและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับโลก แบรนด์เดียว เพียงแบรนด์เดียวเลยนะครับ ที่ปลูกเก็บเกี่ยว แล้วก็มีกระบวนการผลิตในฟาร์มชีวภาพของตัวเอง ที่ได้รับการรับรองแล้วด้วยอะตรงนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ นอกเหนือเรื่องความน่าเชื่อถือ
การเป็นเจ้าของฟาร์มออร์แกนิกที่รับรองแล้วเนี่ยนะคะ ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากเลยค่ะ จากข้อมูลนะคะ Nutrilite มีฟาร์มของตัวเอง 4 แห่งใน 3 ประเทศ สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก แล้วก็บราซิล รวมพื้นที่ทั้งหมด15,000 กว่าไร่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ การมีฟาร์มของตัวเองแบบนี้เนี่ยทำให้เขาคุมคุณภาพวัตถุดิบได้ตั้งแต่ต้นทางจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องดิน การเลือกสายพันธุ์พืช วิธีปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์เลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพ ความบริสุทธิ์ของสารอาหารในพืชเลยค่ะ
โห ควบคุมตั้งแต่ต้นทางขนาดนี้ ฟังดูเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมาก แต่ในทางกลับกันมันทำให้เขาขาดความคล่องตัวหรือเปล่าครับ แบบว่าถ้าจะเอาวัตถุดิบใหม่ๆ ที่อาจจะเจอที่อื่นนอกฟาร์มตัวเองมาใช้เนี่ย มันจะติดขัดไหม
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ ข้อมูลก็มีบอกไว้นะคะ ว่าเขามีทางออกเรื่องนี้เหมือนกัน นอกจากฟาร์มของตัวเองแล้วเนี่ย เขายังมีเครือข่ายฟาร์มพันธมิตรอีกเยอะเลยค่ะ ทั่วโลกเลยอยู่ใน 27 ประเทศ ซึ่งฟาร์มเหล่านี้ก็ต้องผ่านมาตรฐานที่เขาตั้งขึ้น เรียกว่า NutriCert ค่ะ มาตรฐานนี้ก็ไม่ได้ดูแค่เรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะ แต่รวมถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย พูดง่ายๆก็คือ เขาพยายามสร้างมาตรฐานที่เข้มงวด คล้ายๆ กับฟาร์มตัวเอง ให้กับแหล่งวัตถุดิบอื่น ๆ ด้วย เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัย แม้จะมาจาก partner ก็ตามค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนสร้างระบบนิเวศด้านคุณภาพของตัวเองขึ้นมาเลย ทีนี้มาถึงกระบวนการที่เรียกว่าจากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือ from seed to supplement ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคำที่ใช้อธิบายภาพรวมทั้งหมดเลย มันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างในบ้างครับ
ค่ะ กระบวนการ from seed to supplement เนี่ยนะคะ จริงๆ ก็คือการขยายความปรัชญา best of nature best of science นั่นแหละค่ะทำให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในทุกขั้นตอนการผลิตเลย ไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ นะคะ แต่เป็นแนวทางการทำงานที่เข้มงวดมาก เริ่มตั้งแต่เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ใช่ GMOs ดูแลดินด้วยวิธีธรรมชาติ อย่างเช่นใช้ไส้เดือน ปลูกพืชหมุนเวียนเพิ่มความสมบูรณ์ของดิน เลี่ยงยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมี ไปจนถึงการเลือกเก็บเกี่ยวพืชในช่วงเวลาที่มันมีสารอาหารสำคัญ หรือที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนสูงที่สุด ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ทั้งความรู้ดั้งเดิม แล้วก็การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยกันค่ะ จุดสำคัญคือทุกขั้นตอนเนี่ยถูกควบคุม บันทึกข้อมูล เพื่อให้ตรวจสอบย้อนกลับได้อย่างที่คุยกันไปตอนต้น แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการสกัด ซึ่งข้อมูลบอกว่าเขามีเทคนิคเฉพาะในการสกัด แล้วก็ทำให้สารอาหารเข้มข้นขึ้น โดยพยายามรักษาสภาพให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด ก่อนจะเอาไปทำเป็นเม็ดเป็นผง แล้วก็ทดสอบคุณภาพความปลอดภัยอีกหลายด่านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันคือการผสมผสานระหว่าง การเคารพธรรมชาติ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างลงตัว ตลอดกระบวนการเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการให้ความสำคัญกับธรรมชาติเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ และส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เข้ามามีบทบาทตรงไหนบ้าง นอกจากเรื่อง test คุณภาพตอนท้ายๆ
โอ้ วิทยาศาสตร์เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อย่างเช่นการวิเคราะห์ดิน ดูว่าขาดแร่ธาตุอะไรไหม การเลือกสายพันธุ์พืชที่ให้สารอาหารที่เราต้องการเยอะที่สุด การกำหนดเวลาเก็บเกี่ยวที่เป๊ะๆ โดยอิงจากผลวิเคราะห์ทางเคมี ไปจนถึงกระบวนการสกัด ที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อดึงสารสำคัญออกมาให้ได้มากที่สุด โดยไม่เสียคุณค่าไป หรือทำลายสารอาหารดีๆตัวอื่นในพืชนั้นๆ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะคุยรายละเอียดขึ้นในส่วนของทีมวิจัยเขานะคะ
อ๋อครับ เข้าใจภาพกระบวนการมากขึ้นแล้วครับ ทีนี้ลองย้อนไปดูจุดกำเนิดของแนวคิดพวกนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ผู้ก่อตั้ง Nutrilite คือใครครับ แล้วเรื่องราวของเขามีส่วนสร้างปรัชญาเหล่านี้ยังไงบ้าง
ผู้ก่อตั้งคือคุณคาร์ล เอฟ เรนบอกค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ท่านเป็นคนที่น่าสนใจมาก เป็นนักสังเกตแล้วก็เป็นนักคิดนอกกรอบเลยล่ะค่ะ เรื่องเล่าสำคัญคือช่วงที่ท่านไปใช้ชีวิตอยู่ที่จีน ประมาณยุค 1920 นะคะ ท่านสังเกตเห็นความเชื่อมโยงระหว่างภาวะทุพโภชนาการ การขาดสารอาหารกับปัญหาสุขภาพต่างๆ ของคนที่นั่น แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นว่าคนชนบทที่กินพืชผักหลากหลาย กลับมีสุขภาพดีกว่า ด้วยความเชื่อว่าพืชผักนี่แหละคือแหล่งสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการ ท่านก็เลยเริ่มทดลองเอาพืชหลาย ๆ อย่าง เช่น อัลฟาฟา watercress parsley มาสกัดแล้วก็ทำให้เข้มข้นขึ้น เพื่อให้ได้สารอาหารจากพืชในปริมาณที่สูงขึ้น ซึ่งแนวคิดนี้ถือว่าใหม่มากในยุคนั้นเลยนะคะ ตอนนั้นคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องวิตามิน หรือสารอาหารรองเท่าไหร่ จนกระทั่งปี 1934 ค่ะพอกลับมาอเมริกา ท่านก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรก เป็นวิตามินรวม เกลือแร่รวม ที่พิเศษคือมีส่วนผสมของสารสกัดเข้มข้นจากพืช หรือ plant concentrates นี่แหละค่ะ รวมอยู่ด้วย นับเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ รายแรกเลยนะคะ ที่วางขายในอเมริกาเหนือ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเอาคุณค่าจากพืช มาใช้ในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างจริงจัง ซึ่งก็ทำให้คุณคาเรนบอก ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญในวงการโภชนาการเลยค่ะ
การเป็นรายแรกที่ใช้สารสกัดเข้มข้นจากพืชนี่น่าสนใจมากครับ มันต่างจากวิตามินสังเคราะห์ในยุคนั้นยังไงทำไมถึงเป็นการบุกเบิกครับ
อ๋อค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ ความรู้ทางโภชนาการเพิ่งจะเริ่มต้นเลย วิตามินหลายตัวเพิ่งถูกค้นพบ แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะถูกสกัดออกมาเป็นสารเดี่ยวๆ หรือไม่ก็สังเคราะห์ในห้องแลบไปเลย แต่แนวคิดของคุณเรนบ็อกต่างออกไปค่ะ ท่านเชื่อว่าคุณค่าทางโภชนาการในพืชเนี่ย มันไม่ได้มาจากวิตามินหรือแร่ธาตุตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น แต่มันมาจากสารประกอบอื่น ๆ ที่ทำงานร่วมกันด้วย ที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนนะคะ การใช้สารสกัดเข้มข้นจากพืช ก็เลยเป็นการพยายามรักษาสารอาหารตามธรรมชาติพวกนี้ไว้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งเป็นแนวคิดที่มองภาพรวมของโภชนาการจากพืช มากกว่าจะแยกส่วนประกอบออกมา นี่คือความต่างที่สำคัญ แล้วก็เป็นรากฐานของปรัชญา Best of Nature ของ Nutrilite มาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
พอเข้าใจเรื่องราวผู้ก่อตั้งแล้วก็ยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าทำไมแนวคิดเรื่องธรรมชาติ เรื่องพืชถึงฝังรากลึกในแบรนด์นี้ขนาดนี้ ทีนี้กลับมาที่ส่วนวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ ข้อมูลบอกว่า Nutrilite ลงทุนด้านนี้จริงจังมาก มีทีมนักวิทยาศาสตร์กว่า 800 คน สิทธิบัตรอีก 150 กว่าฉบับ ตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวเลขพวกนี้ก็สะท้อนความพยายามที่จะทำให้ปรัชญา Best of Science เป็นจริงนะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญนักวิจัย 800 กว่าคนเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่ในแลบทดสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการวิจัยพื้นฐานเกี่ยวกับพืช สารอาหารต่างๆ ด้วย เช่น ศึกษาไฟโตนิวเทรียนชนิดใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ พัฒนาสายพันธุ์พืชให้มีสารอาหารสำคัญสูงขึ้น คิดค้นเทคโนโลยีสกัดแบบใหม่ที่รักษาคุณค่าสารอาหารได้ดีขึ้น หรือเพิ่มการดูดซึมเข้าร่างกายที่เรียกว่า bioavailability นะคะ ส่วนสิทธิบัตร 150 กว่าฉบับ ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงนวัตกรรมที่เป็นของ Nutrilite เองโดยเฉพาะ อาจจะเป็นสูตรผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตพิเศษ หรือเทคโนโลยีการเกษตรที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งทั้งหมดนี้คือการใช้วิทยาศาสตร์มาต่อยอดคุณค่าจากธรรมชาติ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพและแตกต่างจริง ๆ ข้อมูลยังมีพูดถึงดรแซมเรนบ็อกด้วยนะคะ ลูกชายของผู้ก่อตั้ง ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานสถาบันสุขภาพ Nutrilite ท่านก็ทำหน้าที่สานต่อเรื่องการวิจัยและนวัตกรรมนี้ต่อไปค่ะ
แสดงว่าวิทยาศาสตร์ได้มาแค่คุมคุณภาพ แต่เข้ามาเสริมศักยภาพของธรรมชาติในทุกมิติเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูก สกัด พัฒนาสูตรเลยนะครับ แต่เคยมีคำถามไหมครับว่า การเน้นวิทยาศาสตร์มากๆ มันจะไปขัดกับความเป็นธรรมชาติหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าคิดนะคะ แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนแนวทางของ Nutrilite คือใช้วิทยาศาสตร์เพื่อทำความเข้าใจ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพของธรรมชาติมากกว่าที่จะเข้าไปควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงจนเสียเป็นความเป็นธรรมชาติไป อย่างเช่น ใช้วิทยาศาสตร์วิเคราะห์ว่าช่วงไหนพืชมีสารอาหารสูงสุด แล้วค่อยไปเก็บเกี่ยวช่วงนั้น หรือพัฒนาเทคนิคสกัดที่อ่อนโยน เพื่อรักษาสารประกอบตามธรรมชาติไว้ให้ครบที่สุด มันคือการทำงานร่วมกันนะคะ ไม่ใช่การเอาวิทยาศาสตร์ไปแทนที่ธรรมชาติ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอมองภาพรวมทั้งหมดทั้งเรื่องปรัชญา ฟาร์มออร์แกนิก กระบวนการ Seed to Supplement ประวัติผู้ก่อตั้ง การลงทุนด้านวิทยาศาสตร์ มันก็นำมาสู่จุดแข็งที่แบรนด์ใช้สื่อสารอย่าง การเป็นรายแรก แบรนด์เดียว แล้วก็อันดับหนึ่ง จุดเหล่านี้ดูเหมือนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของกลยุทธ์ทั้งหมดที่ทำมาเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเป็นรายแรก แบรนด์เดียว และอันดับหนึ่งในบางตลาดเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นผลสะท้อนจากการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ การลงทุนระยะยาวในแนวทางที่เขาเชื่อมั่นจริงๆ การมีฟาร์มของตัวเอง แบรนด์เดียว ก็เพื่อคุมคุณภาพตามปรัชญาตั้งแต่ต้นน้ำ การบุกเบิกใช้สารสกัดจากพืชรายแรก ก็มาจากความเชื่อในพลังของธรรมชาติที่เห็นมาตั้งแต่ผู้ก่อตั้ง ส่วนการเป็นผู้นำตลาดอันดับหนึ่งก็อาจจะเป็นผลมาจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ในคุณภาพ ความปลอดภัย ที่เกิดจากกระบวนการทั้งหมดนี้ ควบคู่ไปกับกลยุทธ์การตลาดอื่น ๆ ด้วยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือ ความมุ่งมั่นในเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบย้อนกลับได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยค่ะ ในยุคที่ผู้บริโภคกังวลเรื่องความปลอดภัยของอาหารมากขึ้น ต้องการความโปร่งใสมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การที่แบรนด์สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับที่มา กระบวนการผลิตได้ขนาดนี้ ถือเป็นจุดแข็งที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ได้ดีมากๆ เลยค่ะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพเบื้องหลังของ Nutrilite ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องผลิตภัณฑ์นะ แต่เป็นเรื่องปรัชญา แนวทางการทำงานตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์นี้แตกต่างออกมา
ใช่ค่ะ สรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ก็คือ 1. ปรัชญาที่ชัดเจนแล้วก็ทำได้จริง Best of Nature Best of Science ที่สะท้อนผ่านการผสานพลังพืชกับวิทยาศาสตร์ 2. การบูรณาการแนวดิ่ง หรือ vertical integration ผ่านการเป็นเจ้าของฟาร์มออร์แกนิก ที่ทำให้ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบได้เหนือกว่า 3. กระบวนการผลิตที่เน้นความโปร่งใส from seed to supplement ที่มาพร้อมการตรวจสอบย้อนกลับได้ สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค 4. รากฐานทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง การเป็นผู้บุกเบิกใช้สารสกัดจากพืชโดยคุณคาร์ล เรียนบอก และ 5. การลงทุนในนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ที่เห็นจากทีมวิจัยขนาดใหญ่และสิทธิบัตร ซึ่งขับเคลื่อนแบรนด์ไปข้างหน้าค่ะ
การได้รู้ข้อมูลลึกๆ แบบนี้ก็ทำให้มองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในมุมที่ต่างออกไปเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เลือกจากสรรพคุณที่โฆษณา แต่ยังมองไปถึงที่มา ความใส่ใจในกระบวนการผลิตด้วย
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดให้เราไปคิดต่อกันนะคะ ในโลกที่ข้อมูลสุขภาพทางเลือกมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย การที่ผู้บริโภคเข้าถึงข้อมูลเบื้องหลัง ที่มากระบวนการผลิตได้ละเอียดโปร่งใสขนาดเนี้ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆ เพื่อสุขภาพของเราไปมากน้อยแค่ไหน หรืออีกมุมหนึ่ง การผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิมในการใช้พืช กับวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ จะนำเราไปสู่นวัตกรรมด้านโภชนาการหรือสุขภาพแบบไหนได้อีกในอนาคต เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ค่ะ